สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สวนลูกค้านะคะ แปลงเนี้ย ลูกค้าเขาพักต้นมาหนึ่งปีนะคะ ลูกค้าเขาได้รางวัลใหญ่ ปีก่อนนู้นเขาก็เลยพักลำไยมาปีหนึ่งแล้วปีเนี้ย กลับมาทำ แปลงนี้อยู่ซอย เข้ามาวังทองนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศโดยรอบนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมา สรุปให้ฟังเนาะว่าแปลงเนี้ยในสเต็ปต่อไปเราจะไปทางไหนกันดีนะคะ ไปค่ะ ถ้ามองดูสภาพลำต้นแล้วเนี่ย หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมต้นเขาโทรมจังเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ย ลักษณะต้นแบบนี้นะคะ เป็นสูตรของเจ้าของสวนเองเนาะ คือเจ้าของสวนนะเขาจะชอบแบบว่าให้ต้นโศกๆไปเลย แล้วเขาก็จะ มาเปิดตาดอก เพราะว่า เหมือน คล้ายๆทุเรียนน่ะ ที่เราเคยบอกว่าถ้าต้นมันโศกมากอะ แล้วต้นเขาจะมีความรู้สึกว่าเขากำลังจะตาย เขาก็จะพยายาม ยื้อชีวิตตัวเองโดยการออกลูกออกหลานออกดอกขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะ อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ขยายพันธุ์ตัวเองออกมาอะไรประมาณเนี้ย พูดอาจจะ กุกกักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราต้องแปลให้เป็นภาษาที่ทุกคนเข้าใจได้ง่ายเนาะ แต่ ยอมรับแปลงนี้อยู่อย่างหนึ่ง เขาจะติดตามพยากรณ์อากาศตลอดเลย เขาจะดูว่าช่วงจังหวะวันไหนบ้างที่ฝนน่ะจะตกแรงนะคะ หรือว่า จะตกลงมาพอให้น้ำได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย เขาจะดู เขาบอกว่าเขาใช้ แอปดูอยู่ประมาณ กี่แอปนะ หลายแอปอะ แต่เขาก็แม่นนะ วันนั้นเราไปคุยกับเขาอยู่ แม่นอยู่ ดูแล้วก็ออกมาดีนะคะ ฟอร์มดอกค่อนข้างชัด สำหรับแปลงนี้นะคะ เราก็จะให้ฉีดไปตามสเต็ปร้านเนาะ เป็นกินเคนะคะ แล้วก็ไบกาแคล แล้วก็ปุ๋ยเกตหกสามสองสามสองเนาะ เพื่อที่ว่าจะกดใบส่งดอกนะคะ เพราะว่าฟอร์มดอกเขามาชัด แล้วก็ เดี๋ยวจะมีฝนประมาณวันที่สี่อ่ะ ถ้ามีฝนมาเนี่ย มันก็จะกระทุ้งให้ยอดออกมายาวขึ้นนะคะ แล้วเราอ่ะ ค่อยดูกันไปอีกประมาณห้าวันหลังจากฉีดรอบเนี้ย ว่ามันจะมีใบขิงตามมาไหมนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีใบขิงรอบต่อไปเราก็จะเป็นกินเคขวดครึ่งนะคะ แล้วก็ไบกาแคลครึ่งขวดเนาะ เพราะว่าเราต้องการใช้ตัวกินเคเนี่ยมาช่วยตัดใบขิงนะคะ แล้วก็ไบกาแคลเนี่ยจริงๆอ่ะบางคนอาจจะสงสัยว่าเออแล้วทำไมไม่ตัดตัวไบกาแคลออกไปเลย ตัวไบกาแคลคืออะมิโนนะคะที่ช่วยให้ยอดเนี่ยไม่แข็งทื่อเนาะ มันก็จะได้ช่วยยืดนะคะ ยืดให้มันยาวขึ้นออกไปอีกนะคะ แต่ว่าแปลงนี้โดยรวมแล้วก็คือฟอร์มดอกเขาชัดเนาะ ที่แรกเราว่าจะให้บวกคีเลตนะคะ แต่ว่าเราใช้หกสามสองเนี่ยสองกิโล เราก็เลยคิดว่าไม่ต้องบวกคีเลตไปก็ได้ เดี๋ยวเราดูอาการรอบหน้าไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงการดึงดอกอยู่นะคะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจร้านส่งเสริมเกษตร Facebook ออยส่งเสริมเกษตรไทรงาม ช่องแดง YouTube ออยโซนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย